สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการรื้ออาคารนะครับ การรื้ออาคารโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยมีความผิดหรือไม่นะครับ ตามกฎหมายนะครับในเรื่องของการรื้อถอนอาคารที่อยู่ในการดูแลของกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยนะครับ เจ้าของจะต้องทำเรื่องขออนุญาตไปยังท้องถิ่นก่อนที่จะดำเนินการรื้อถอนนะครับ หากไม่มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร มีโทษจำคุกนานถึงสามเดือน ปรับเงินสูงสุดถึง หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เพราะฉะนั้นการรื้อถอนอาคารนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าอยู่ในการดูแลอยู่ในการ กำกับของกฎหมายควบคุมอาคารหรือไม่นะครับในพื้นที่นั้นนะครับถ้าอยู่เนี่ยจะต้องแจ้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นเสียก่อนที่จะดำเนินการนะครับ